ทางสมเด็จฮุนเซนกับกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ใช้ เขาเรียกว่า ต้อง ต้องเรียกว่าอย่างงี้ กลยุทธ์ ยุทธศาสตร์จริงๆ ถ้า ถ้า ถ้านับไปตั้งแต่ร้องเพลงชาติเขมรที่ตาเมือนธมแล้วนะครับ
ใช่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 
เออ แต่ว่ายุทธศาสตร์ตอนนี้ของเขาก็คือการใช้การโฆษณาชวนเชื่อ คือเป็น Propaganda War อะ
อืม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 
ใช่ไหมครับ โฆษณาชวนเชื่ออะไร โฆษณาชวนเชื่อ เขาพูดกับประชาชนของเขา
อืม
นะ เขาพูดกับโลก
อืม
ว่าไทยเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่เขานะ
อืม
แล้วก็ Propaganda นี้ก็ขู่คนไทยด้วย ขู่ประเทศไทยด้วย
อืม
ว่าเขาจะไปศาลโลก
ครับครับ
คือไอ้ Propaganda War ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ย วันนี้หรือของกัมพูชาเนี่ย วันนี้เห็นแล้วว่ามันมีขั้นตอนมาตั้งแต่ร้องเพลงชาติ เผา
อ่า
ศาลาตรีมุข ใช่ไหม
อ่า
มาจนถึงขุดหลุมเพาะขุดหลุมอะไร แล้วก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ของไทยนะ
ครับ
ผมขออนุญาตไม่ใช้
อืม
ไม่ใช้พื้นที่ทับซ้อนนะ แล้วขออนุญาตไม่ใช้คำว่า
ครับ
no land no man's land
ครับ
คือมันมี มันมี our land กับ their land นั่นน่ะ คือประเทศเส้น ประเทศของเรากับประเทศของเขา
อืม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 
ถูกป่ะ เส้นแบ่งเนี่ยมันต้องชัด ทีนี้ไอ้เส้นแบ่งที่มัน
อืม
มันอาจจะมีการลุกล้ำ เพราะไอ้ เจ บี ซี สี่สาม เนี่ย เขมรก็ลุกล้ำหลายรอบนะ แล้วมีการประท้วงพอประท้วงก็ถอยไปอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม อืม
มันก็อาจจะตอนครั้งแต่ครั้งเนี้ยมันเห็นชัด เพราะว่าเขาออกมาเต็มรูปแบบ
ครับ
ทั้งการแถลงการณ์ ทั้งการที่จะบอกว่าไปศาลโลก ทั้งนายกฮุนมาเน็ตแต่งชุดทหารลงมาตรวจ คือ คือของเขาเนี่ย propaganda war เนี่ยเขาชนะเราไป
อืมอืมอืม
เจ็ดวัน เขาชนะเราไป เจ็ด วัน จนกระทั่ง
โอ้โห
ก็จนกระทั่งเปิดวันทำการวันพุธ ประเทศไทยถึงมีสติขึ้นมา